เฮ้ยเจอแล้วนะตกใจแล้วเนี่ย ตกใจแล้วนะมงตกใจแล้ว
แน่นตึกเลย แน่นว่ะแน่น
ลองแคปเลย
เท่าไหร่ เอ็ดสิบเอ็ด อันนี้เจ็ดสิบกว่า
ตัวไหนตัวไหน
แล้วให้ทั่วที่ให้ทุกมุมอ่ะมันมันมันจะต่างกันไหม มันลองให้ทั่วทั่วไอ้ที่ว่า
เราจะดูลักษณะมันเป็น
แต่ออกไม่ได้ออกไม่ได้ มันเป็นแผ่นเหล็กอยู่หาหาเหล็กหาหาเหล็กหาเหล็ก
คนเป็นร้อย เอามานี่เอามานี่
เอานี่เลย
รู้แล้วเอามานี่
เดี๋ยวมือ
มาดู
ฉีกเลย
ฉีกเลย
ออกละชัวร์
รอไปตรงนี้ก็ไล่ยางออกเลย
เอาขึ้นไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอแล้วเนี่ยพอเบาๆเน็ตเบาๆเน็ต
เอาแผ่นยางนี่ออกก่อนเอาแผ่นยางนี่ออกก่อน
แม่ติดเนี่ยมันทำเหล็กสองชั้น
ออกนะ
ให้มันยืนดูแล้วมึงถ่ายมัน
มองไว้
ถ่ายหน้าหันมา
ดูโน่นดูหน้า
ถ่ายให้ไม่เห็นตอนเขารถอ่ะ
ขอเหล็กขอขอสักุไรใหญ่ๆอันนึงเหล็กก็ได้เหล็กแท่งน่ะ
กล้องอีกตัวมาถ่ายรูปนิ่งนี่นี่ถ่ายวิดีโออยู่อะ
มันเป็นแผ่นเหล็กสอง
กล้องอีกตัว ถ่ายรูปนิ่งหน่อย นี่ถ่ายวิดีโออยู่
ขอกัญชาหรือเปล่ากัญชาว่ะกัญชากัญชา กัญชาว่ะกัญชาแท่ง
เฮโรอีนเฮโรอีนอะแท่ง
กัญชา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 
อย่าดึงออกมาเดี๋ยวถุงแตกอย่าดึงออกมานะ
ฮัลโหล
ตัดออก
มันมันยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
กัญชาอยู่ด่านอยู่ด่าน
นี่ไงเนี่ยมันเจอแล้วเนี่ย
เจอแล้วเนี่ย
ดมดมดม
เอาอีกเนี่ยเดี๋ยวลงอีกเดี๋ยวเพิ่งดิเพิ่งมาถ่าย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวขาดขาด
อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเห็นป่ะขอเลือกกัน
นี่เดี๋ยวนี่ถ่าย
ถ่ายจากนี้ขึ้นไปอุ้ยถ่ายจากไปอ่ะ
อันนี้ อันนี้ถ่ายวิดีโอ
เนี่ยดึงนี่ดิ
เนี่ยดึงดึงอย่างไม้อุ้ยตาย
ถ่ายนี่ถ่ายวิดีโออยู่กล้องอีกตัวแล้วถ่ายภาพนิ่งหน่อยดิกล้องอีกตัวนึงนะ
มัดเชือก
กูไม่สนแล้ว
ใจเย็นๆดิยาบ้ายาบ้ายาบ้ากินลืมเลยยาบ้ายาบ้าฟังนายก่อนฟังนาย
ฟังกูก่อนสิเดี๋ยวเขาเขาจะไปทำงานมึงฉีกมันละเอียดหมด
ให้ถ่ายก่อนให้ถ่ายก่อนเอาถ่าย
ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโอไม่เป็นไร
เอาเนี่ย
ถ่ายอยู่โอเคโอเค
ข้างในคืออะไรยาบ้ามั้ง
ถ่ายอยู่
ยายากินลืมเลย
กล้องอีกตัวไหนแล้วอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่เลย
ดึงเชือกออกมาได้เลยเนี่ยมือมึงโดนบาดนั่นน่ะ
ตัวมาตัวมา ตรงเช้ามาครับ
จับสิจับที่นี่เลย
แต่ว่า ไม่ดึงออกให้หมดเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาจะต้องส่ง ขยายผลหรือเปล่าครับ อ่าตอนนี้ก็อยากจะให้ไว้สภาพเดิมก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปได้ไหมครับครับ มึงเอาไว้เอาไว้งี้ก่อนเบื้องต้นเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะไปต่องานได้ไหมเข้าใจไหม
อะไร
มึงเอามาเท่าไหร่ ผมว่ากาดนะ
ครับครับ
บอกมาเลย บอกความจริง
จริงครับ
โอ้ป้ายแดงด้วยเหรอ
เต็มหมดเลยนะพี่เนี่ย บอกแล้วมันหย่อนหย่อน
เชือกเชือกมัดกันหมด
ไอ้นั่นน่ะเล่นนะ
อ๋อ
พี่มือเธอดึงเอาตรงนี้ถ้าเกิดมือพี่ล้วงมันคงไม่ถึง
ผมล้วงไม่ถึงตรงนี้นะออกไม่ได้
กินไม่แค่
เออเนี่ยเจอเนี่ย
มือเธอพี่มือเลยใครเรียก
เฮ้ยอันนี้อันนี้ล่วงมายังไงนะ
มันดึงเหล็กออกไม่ไหว
เออ อันนี้อันนี้กรีดอันนี้กรีด
ว้าว เรียกผมเคาะ หน้าสิ้นเลย
มันบอกมันบอกสี่สี่ร้อยมัดใช่ไหม
มันล้วงได้มันผิดปกติธรรมดามันไม่ทำแบบนี้ รถธรรมดามันโค้งอย่างนี้
ผมล้วงมาสองรอบแล้ว
สี่ร้อยมัด
สี่ร้อยมัดสี่ร้อยมัด เสร็จแล้ว
ครับผม
แตกนะจะมันร้อยเป็นพวงไหมอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว